สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำโครงงานประวัติศาสตร์ ชื่อบ้านนามเมือง ณ หมู่ชุมชนบ้านล้อง หมู่ที่สอง ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เสนอคุณครูสหัสนัยจิตรกูล ดิฉันนางสาว papatsarin แก้วกำเนิด
ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ จินมณี
ดิฉันนางสาว วรรณพร โพธิพฤกษ์
ดิฉันนางสาวณัฐวิภา เลิศจินตนากิจ
ดิฉันนางสาววราสิรี เลิศศิลป์
ประสงค์ในการทำโครงงาน เพื่อศึกษาประวัติและที่มาของชุมชนบ้านล้อง สำรวจสภาพปัจจุบันและแหล่งที่มา และค้นหาปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ระบุแนวทางการพัฒนาและอนุรักษ์อัตลักษณ์ของชุมชนบ้านล้อง
ค่ะ เราเข้าไปดูกันข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ จินมณี วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณลุงสำเร็จคุณอินค่ะ หรือคุณลุงสำเร็จค่ะ ค่ะ ขอสอบถามความหมายของชื่อหมู่บ้านค่ะ
ครับ บ้านล้อง บ้านล้องเดิมนามเดิมเรียกว่าตามสัญลักษณ์ของหนองน้ำ หนองน้ำที่หมู่บ้านเป็นหมู่บ้าน มีหนองน้ำใหญ่ๆเป็นล้องเลยเรียกชื่อตาม ตามหนองน้ำนั้นว่าล้องเลยตั้งชื่อเป็นหมู่บ้านบ้านล้อง
ค่ะ แล้วประวัติความเป็นมาหรือที่มาของหมู่บ้านล่ะคะ
ความเป็นมาของหมู่บ้านเมื่อก่อนไม่เป็น ป่าเป็นมีมีภิกษุหนึ่งองค์มามาอยู่นี่ไป มาที่แรกนี่ลุงจอม ลุงจอมมาก่อนแล้วมาว่าเห็นว่ามีหนองน้ำมีพื้นที่ทำเลดีเลยจะสร้างหมู่บ้านมามีญาติพี่น้องมาประมาณสิบกว่าคนมาตั้งรกรากแล้วก็ทำนี้ทำหมู่บ้านนี้จึงตั้งชื่อว่าบ้านล้องครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลป่าซาง ชื่อนายแสวงตาสุยะหรือคุณลุงแสวงค่ะ ค่ะ ขอสอบถามความหมายของชื่อหมู่บ้านหน่อยค่ะ
อ๋อครับความเดิมของหมู่บ้านล้องนะครับ ตามสัญลักษณ์นะครับของหนองน้ำนะครับ ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ของหมู่บ้านนะครับ เป็นเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษ ซึ่งเจ้าบ้านบ้านล้องนะครับ ก็ได้เรียกว่าเป็นบ้านล้องนะครับ เพราะมันจะมีหนองน้ำนะครับ ลึกประมาณ สองสามเมตรนะครับ แล้วก็เลยจะมีลุงจอมนะครับจะจี้มาตั้งบ้านล้องนะครับ ก็เลยว่า สัญลักษณ์ของคนเฒ่านะครับจือลุงจอมนะครับจอมจี้นะครับ จี้มาตั้งบ้านล้องนะครับมาอยู่ หลักฐานอยู่บ้านล้องนะครับก็มานะครับ ตั้ง สืบสานอยู่ที่บ้านล้องนะครับ ก็ตอนนั้นก็มีตั้งตุเจ้านะครับ มาจากตั้งตำบลปากบ่องนะครับมาอยู่ที่วัดบ้านล้องนะครับก็เลยสร้าง วัดบ้านล้องขึ้นมานะครับ ครับตอนนั้นก็มีนะครับก็จะเอาตัวโยเนาะ เกี่ยวกับบ้านล้องนะครับ ก็ประวัติต้นแรกนะครับก็นี้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ สิบเอ็ดคนนะครับ ครับคนแรกก็มีนะครับเป็นนายมูล นะครับ คุณเทศนะครับ ครับซึ่งตอนนั้นก็ เป็นปอนานมูลนะครับ เกษียณอายุนะครับ ต่อมาก็เป็นปหลงใจใจปัญญานะครับเป็นคนที่สองนะครับก็เกษียณอายุ ต่อมาก็เป็นนายขอนหนอชัยนะครับก็เสียชีวิตนะครับและดำรงในในวาระตำแหน่งนะครับ ต่อมาก็นายสมนะครับเกินแสงนะครับก็ลาออกนะครับ ต่อมาก็เป็นนายบุญธรรมปันอินนะครับอันนี้ก็เสียชีวิต ในขณะ ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ต่อมาก็เป็นนายสมยอดทรายนะครับตอนนี้ก็หมดเกษียณนะครับ ต่อมาก็เป็นนายยืนคำศรีนะครับลาออกนะครับ ต่อมาก็เป็น นายสอนเมฆโพธินะครับก็อันนี้ก็เกษียณอายุนะครับ ต่อมาก็เป็นนายอำนวณเจ้าสุยะนะครับครบวาระ นะครับต่อมาก็เป็น นายฤทธิ์ศักดิ์เทพวงศ์นะครับก็ครบวาระนะครับ ครับต่อมาก็ ครับนายแสวงตัสุยะก็คือผมนะครับ ดำรงตำแหน่งตั้งปีสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ มาจนถึงสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ครับตอนนี้ก็มี พระโลงขึ้นมาให้ใหม่นะครับ ครับที่ประวัติของมันเราเท่านี้ครับก็ ตั้งมาประมาณ ประมาณ หลายร้อยปีแล้วครับประมาณเจ็ดแปดร้อยกว่าปีนะครับ เริ่มแรกก็มีคนบักกี่หลังคานะครับ ครับกำหนด ครับตอนนี้ก็มีประมาณ เก้าร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับมีประชากรประมาณ เก้าร้อยกว่าคนนะครับเกือบพันคนนะครับ ครับซึ่งตอนนี้ก็มีนะครับ ผู้สูงอายุนะครับตอนนี้ก็คงเหลือบันหนักแล้วนะครับ ครับตอนปีห้าเจ็ดนะครับก็มีประมาณอยู่สองร้อยกว่าคนนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ ร้อยกว่าคนนะครับผู้สูงอายุนะครับ ผมมีประชากรอยู่นะครับที่ได้เล่าไปตอนแรกนั่นแหละครับ
ค่ะ
ปรับความเป็นมากันนะครับของในหมู่บ้านนี้นะครับก็ส่วนมากก็เป็นเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือนั้นก็เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ ครับตอนนี้เกษตรกรก็ ถือว่าได้อยู่ดีกินดีนะครับ ในหมู่สองบ้านล้องเฮานะครับก็ถือว่า เป็นที่ พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ยืนโดยขาตัวตัวเองได้นะครับสำหรับในชุมชนบ้านล้อง
ค่ะงั้นก็ขอบคุณค่ะ
ถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน ทุกถ้อยคำยังจำอยู่ทุกถ้อยคำแต่ทุกอย่าง คงได้แค่หวัง อยากให้เธอคนเดิมกลับมาทางนี้ กลับมาเป็นคนเดิมเหมือนเก่า ตั้งแต่เธอเปลี่ยนใจจากคนคนนี้ เธอรู้ไหมมันช่างเงียบเหงา จนวันนี้ มันยังคงดีงามเหมือนเก่า ต่างกันตรงที่เธอไม่อยู่ตรงนี้ ไม่มีเธอคนเดิมอีกแล้ว อยากย้อนเวลาอยากย้อนไปวันวาน อยากย้อนเวลาอยากขอเธอคืนมา คงได้แค่หวัง ตั้งแต่วันที่ฉันกลับมาตรงนี้ ภาพดีๆยังคงเหมือนเก่า ต่างกันเพียงแค่เธอในเวลานี้ ไม่ใช่เธอคนเดิมอีกแล้ว อยากย้อนเวลาอยากย้อนไปวันวาน อยากย้อนเวลาอยากขอเธอคืนมา คงได้แค่หวัง คิดถึงเธอก็ยังคงคิดถึงเธอไม่เคยเลี่ยน ทุกถ้อยคำยังจำอยู่ทุกถ้อยคำแต่ทุกอย่าง คงได้แค่หวัง อยากให้เธอคนเดิมกลับมาทางนี้ กลับมาเป็นคนเดิมเหมือนเก่า ตั้งแต่เธอเปลี่ยนใจจากคนคนนี้ เธอรู้ไหมมันช่างเงียบเหงา